หลังจากที่มีภาพหลุดเมาแอจูบปากหนุ่มสิงคโปร์รวมถึงภาพสวีทบนเตียงของดารานักแสดงสาวแพทณปภาออกมาจนกระทั่งกลายเป็นกระแสข่าวดังนะคะก็ทำเอาเจ้าตัวถึงกับออกอาการปรี๊ดแตกทันทีเผยเสียใจมากที่แฟนเก่าไม่โปรเทคตนตอนนี้พูดได้เต็มปากเลยว่าแม้แต่คำว่าเป็นเพื่อนณจุดนี้ยังยากเลยค่ะ
รูปที่เห็นเนี่ยเป็นรูปเก่าค่ะ คือเคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้มาแล้วครั้งหนึ่งนะคะ จากแฟนของเขาที่เป็นคนทำและถ้าให้แพทคาดเดาเนี่ยนะคะ ก็น่าจะเป็นแฟนใหม่
เป็นคนปล่อย
ที่เป็นคนปล่อยอะนะคะ ตั้งใจแพทบอกเลยว่าตั้งใจเพราะว่าให้เพื่อนไปสืบมาแล้วนะคะ
พี่นายครับ ตอนที่เจอภาพครั้งแรกเรารู้สึกปี๊ดไหมครับกับ
เสียเสียใจค่ะ เสียใจที่เขาไม่โปรเทคเรา แม้แต่ถึงแพทถึงได้พูดได้เต็มปากนะตอนนี้ว่าแม้แต่ความเป็นเพื่อนเนี่ยณจุดนี้ยังยากเลย
ก็คือตัดเพื่อนคนนี้ทิ้งเลย
ไม่เลยค่ะ เราขาดกันมาเนี่ยเต็มๆเลยนะคะแปดเดือน
จัดการยังไงคะหลังจาก
แพทไม่ยุ่งกับเขาเลยดีกว่าค่ะ คือเพื่อนแพทก็ได้บอกแล้วว่าทำไปเพื่อที่จะหวัง หวังผลอย่างอื่น เลยอะค่ะ หวังทำลายเลย
แสดงว่าพี่นายค่อนข้างซีเรียสที่
การหากิน และการบ่อนทำลาย ถามว่าทำไมแพทถึงกล้าพูดแบบนี้ เพราะว่าเพื่อนแพทบอกแล้วว่าเขา แฟนเขาตั้งใจอะค่ะ
เรียกว่าต้องการทำลายชื่อเสียงเรา
ใช่ค่ะ ตั้งใจอย่างแน่นอนที่สุด
งานนี้ขอแนะนำว่าต้องทำบุญกรวดน้ำตามด้วยเลยท่าจะดีค่ะ
ก็กำลังเจาะคิวดังสำหรับคุณชายรณพีหรือว่าเจมมาพระเอกป้ายแดงที่จะกระแสข่าวสกัดดาวรุ่งซะแล้วว่าอัพค่าตัวแพงเวอร์เพราะว่าแค่โชว์ตัวเฉยๆก็เรียกเงินค่าเหนื่อยสูงถึงเลขหกหลักเลยทีเดียวซึ่งถือว่าเทียบชั้นระดับซุปตาเลยทีเดียวค่ะ
จริงๆค่าตัวก็ไม่ได้สูงหรอกครับ เพราะว่าแต่ละงานก็ มันไม่เหมือนกันนะครับ มันแล้วแต่ว่าเขาดีลกันยังไง ผมก็มีหน้าที่แค่ทำงานให้ดีที่สุดเท่านั้นเอง ก็แล้วแต่ผู้จัดการครับไปถามพี่เอก็ได้นะครับ <laughs> ผมว่า พี่เอน่าจะให้คำตอบที่ดีกว่าผมครับ แล้วพี่เอเขาก็บอกว่าเออไม่ต้องรู้มากตั้งใจทำงาน ครับ
ถึงอกถึงใจจริงๆเลยค่ะสำหรับภาพถ่ายแบบที่นอกจากจะโชว์กล้ามล่ำๆแล้วยังจะโชว์บั้นท้ายกลมกลึงแบบขาวๆอีกซะด้วยเพื่อเป็นการโปรโมทกางเกงยีนแบรนด์ของตัวเองของพระเอกผิวเข้มเวียร์ ศุกลวัฒน์จนหลายคนที่ได้เห็นภาพนะคะต่างสงสัยกันไปว่าเจ้าตัวนั้นแอบสั่งทีมงานให้รีทัชภาพให้ดูขาวเกินจริงไปหรือเปล่าค่ะงานนี้ทำเอาหนุ่มเวียร์ถึงกับออกอาการเขินแบบสุดๆเลยทีเดียวและก็ออกมาชี้แจงกับกองทัพสื่อมวลชนค่ะว่าสาเหตุที่ก้นขาวนั้นเป็นเพราะอะไรค่ะ
โอ้ยก็แบบผมแบบอายมากคือวันนี้แบบเจอใครแบบแซวทุกว่าแบบเอ้ยเวียแบบก้นขาวอะไรเงี้ยผมโอ้พระเจ้าคือจริงๆผมมองว่ามันไม่โป๊หรอกครับเพราะว่าคือคือผมเป็นคนใส่กางเกงสูงครับผมผมเป็นคนไม่ได้ใส่กางเกงเอวต่ำเพราะฉะนั้นเนี่ย ก้นผมจะไม่ค่อยโดนแดดครับ